สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฐพร ศรีประทุมวงศ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักประวัติศาสตร์อำเภอหนองหานค่ะ ไปชมกันเลย
ประวัติอำเภอหนองหาน อำเภอหนองหาน เป็นอำเภอเก่ายุคแรกของการตั้งอุดรธานี มีประวัติตามตำนานเดิมชื่อเมืองหนองหานน้อย ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมืองหนองหานเคยตกอยู่ในอาณาจักรล้านช้าง ต่อมาสมัยกรุงธนบุรีเกิดกบฏ เจ้าฟ้าสิริบุญสารเวียงจันทน์ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และเจ้าพระยาสุรสีห์ได้เป็นแม่ทัพ ยกไปปราบกบฏที่เวียงจันทน์กองทัพไทย ได้เข้าไปตีจนถึงแคว้นเชียงของของพวน และ 12 จุนไทยได้เวียงจันทน์ไว้ในอำนาจ พวกพวนได้อพยพมาตั้งบ้านเรือนที่บ้านแพง และอพยพตามกันมา จนถึงต้นรัตนโกสินทร์ และได้เปลี่ยนชื่อบ้านดงแพงเป็นบ้านเชียง นอกจากลาวพวนที่อพยพมาอยู่เมืองหนองหานแล้ว ยังมีพวกลาวเวียงและไทยอีสานเข้ามาอยู่เมืองหนองหาน จึงเป็นชุมชนใหญ่มาตั้งแต่โบราณ ในปีพ.ศ. 2443 สมัยรัชกาลที่ 5 ได้ยกฐานะเมืองหนองหานน้อย เป็นอำเภอหนองหาน โดยมีขุนอภัยบริพัตรดำรงตำแหน่งนายอำเภอหนองหานคนแรก
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้รู้จักประวัติศาสตร์เมืองหนองหานแล้ว แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอหนองหานให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง เป็นประเภทแหล่งอนุสรณ์สถาน พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียง ได้จัดแสดงหลักฐานที่ได้จากการสำรวจขุดค้นที่บ้านเชียง และเป็นแหล่งโบราณคดีใกล้เคียง อันประกอบด้วยกลุ่มภาชนะดินเผา เครื่องมือ เครื่องใช้ และสิ่งอื่นๆ อีกมากมาย จัดตั้งขึ้นในแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลแล้ว ค่าเข้าชม ชาวไทย 30 บาท ชาวต่างชาติ 150 บาท ยกเว้น นักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบ ผู้พิการ ผู้สูงอายุชาวไทย ภิกษุ สามเณร และนักบวชในศาสนาต่างๆ เดินทางออกมาด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ มีร้านค้าขายของฝาก ของที่ระลึก จะเป็นไห หม้อ แก้วน้ำ ในลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเชียง การเดินทางโดยรถยนต์จากกรุงเทพมหานคร ผ่านถนนหมายเลข 2 ผ่านสระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น ถึงอุดรธานี รวมทั้งระยะทางประมาณ 564 กิโลเมตร การเดินทางโดยเครื่องบิน มีเที่ยวบินระหว่างกรุงเทพมหานครถึงอุดรธานีทุกวัน เมื่อออกมาทางด้านหน้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไป 190 เมตร ก็จะถึงร้านส้มตำไหใหญ่ เมื่อออกมาทางด้านหน้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง เลี้ยวขวาแล้วตรงไป 100 เมตร ก็จะถึงร้านครัวฟ้าหนาว โรงแรมบ้านเชียง ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง ห่างจากพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง 54 กิโลเมตร โรงแรมเฮาส์โฮเทลอุดร ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองอุดรธานี ห่างจากพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง 59 กิโลเมตร วัดโพธิ์ศรีใน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 90 บ้านเชียง หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สร้างเมื่อพ.ศ. 2390 เดิมชื่อวัดใน เพราะตั้งอยู่กลางชุมชน เมื่อพ.ศ. 2515 พระครูวินัยปัญญากร เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ได้ให้ความอนุเคราะห์บริจาคที่ดินให้กรมศิลปากรทำการขุดค้นทางโบราณคดี ต่อมาจัดเป็นพิพิธภัณฑสถานกลางแจ้ง หลุมขุดค้นวัดโพธิ์ศรีใน และเปิดให้เข้าชมจนถึงปัจจุบัน ภายในวัดโพธิ์ศรีใน มีต้นโพธิ์ใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของวัดโพธิ์ศรีใน ซึ่งอยู่ห่างจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 500 เมตร เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งที่เก็บรักษาศิลปะเครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียง เมื่อออกมาทางด้านหน้าวัดโพธิ์ศรีใน เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไป 1 กิโลเมตร ก็จะถึงร้านลาบเป็ดบ้านเชียง โรงแรมลีลาวดีแกรนด์โฮเทล ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง ห่างจากวัดโพธิ์ศรีใน 55 กิโลเมตร โรงแรมนภาลัย ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง ห่างจากวัดโพธิ์ศรีใน 56 กิโลเมตร